มือใหม่แบบแอนพอเริ่มตีได้ระยะเราก็อยากจะออกรอบกับเขาบ้าง แล้วพอเวลาไปออกรอบเราก็เจอกับปัญหามากมายที่ไม่อาจที่จะควบคุมตัวเองไว้ได้ บางครั้งเรา driver ไปได้ได้ระยะไกล แต่เราก็เจอปัญหาว่าลูกสั้นเราตีไม่ดี ลูกชิปเราตีไม่ได้ แถมยังต้องไปเจอตอนพัตต์ลงหลุมอีกทำให้เราต้องมานั่งแก้ไข ต้องมาใช้เวลาในการฝึกซ้อม ให้มี skill เพิ่มขึ้นไปอีก เพื่อจะได้ทำให้สกอร์มันลดลง หรือว่ากอล์ฟนี่เป็นกีฬาที่ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพี่ก็ถึงต้องไปคอยซ้อมตีบ่อยๆ เขาตีดีแล้วสกอร์ดีแล้ว แต่ก็ยังต้องไปฝึกซ้อมอยู่อีก อะไรที่เราคิดว่ามันดีแล้ว แต่ว่าพอถึงเวลามันไม่ได้ดีแบบนั้นหรอก มันไม่มีอะไรที่ดีที่สุด ทางเดียวที่เราจะทำได้ก็คือ เราต้องซ้อมให้แม่นลูก ซ้อมให้ได้ในการตีในระยะต่างๆ รู้ว่าเราควรจะต้องใช้อาวุธอะไรในการไปออกรอบรู้สนามโอ้ต้องรู้ทุกอย่างเลย คงเพราะเหตุนี้แหละที่ทำให้ใครๆต่างก็หลงใหลในลูกกอล์ฟเนาะ move on ไม่ได้เลยจริงๆ เพราะเราจะต้องเอาชนะมันให้ได้ อย่างวันนี้นะคะ เราก็เลยมาซ้อมออกรอบกันอีกค่ะ สนามที่เรามาซ้อมกันก็คือสนามกองเรือยุทธการที่สัตหีบค่ะ ก็จะเริ่มกดดันตั้งแต่หลุมแรกเลย เพราะว่าหลุมแรกนี่เป็นหลุมที่เราจะต้องตีท่ามกลางสายตาของคนหลายๆคน ซึ่งมือใหม่อย่างแอนนั้นบอกเลยว่าเวลาขึ้นไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างประหม่ามากเลยทีเดียวนะ ส่วนหลุมสองนี่ก็จะเป็นหลุมที่ตีข้ามน้ำนะ ระยะประมาณ เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยค่ะ ตีข้ามน้ำไปเพื่อที่จะไป on อยู่ข้างหน้า ถ้าตีแรงไปไกลไปมันก็จะไปตกอยู่ที่น้ำมีบ่อน้ำขวางอยู่ทั้งหน้าทั้งหลัง แต่วันนี้หลุมนี้แอนทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าตีครั้งเดียวก็ไป on เลย แต่ก็จะไปเสียตรงลูกพัตต์ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนากันต่อไปค่ะ ส่วนหลุมสามก็จะเป็นหลุมที่ต้องอาศัยการวางแผน เพราะว่าเราจะต้องตีไปวางอยู่หน้าน้ำแล้วก็ตีขึ้นไปเพื่อที่จะ on ให้ได้ ก็ไม่ทันได้ถ่ายออกมาค่ะ เพราะว่ามัวแต่วางแผนอยู่ วางแผนไปวางแผนมาได้ไปซะสวยงามไกลอยู่ แต่ก็ต้องตีตกน้ำไม่ทันได้ on ค่ะ เสียไปหนึ่งลูกสำหรับการมาออกรอบที่นี่วันนี้ ก็ถือว่ามีการพัฒนาไปในทางที่ดีนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็จะตกน้ำไปประมาณ สาม ลูกค่ะ หลุมที่สี่นี่ก็ทำให้แอนได้ฝึกซ้อมในเรื่องของ driver ไปให้ไกลๆตรงๆ พอ driver ไปแล้วเนี่ยมันจะต้องตีให้มันข้ามน้ำเราก็ต้องรู้ว่าเราเนี่ยตีได้อยู่ที่ระยะเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้ตีแล้วไม่ตกน้ำก่อนที่จะ on ค่ะ ส่วนหลุมที่ห้านี่ชอบมากค่ะ หลุมที่ห้านี่ก็คือตีเป็นระยะสั้นๆ ประมาณสัก เก้าสิบ หลาได้ ก็คือใช้เหล็กตีไปตรงๆ เพื่อที่จะให้ไป on หลุมนี้นะคะ ตีเกือบ on แน่ แล้วก็เหลืออีกนิดนึงทำให้เราได้ฝึกซ้อมลูกชิปมาถึงหลุมที่ห้าเนี่ยรู้สึกว่าเราชิปได้ดีขึ้น แต่ก็ยังไปเสียตรงลูกพัตต์อยู่ดีค่ะ ยังไม่สามารถที่จะทำ one putt ได้เลย มาถึงหลุมที่ หก นี่เป็น dogleg ซ้ายค่ะ ต้องตีให้ไป ซ้ายๆหน่อยเพื่อข้ามน้ำจะมีข้ามน้ำสองช็อตเพื่อที่จะไป on ให้ได้ อุปสรรคก็คือจะเป็นต้นไม้และบวกกับลายที่เรามองไม่เห็นว่าข้างหน้ามันคืออะไร แต่ว่าเพียงแต่ว่าเรารู้ว่ามัน dogleg ซ้ายก็ต้องตีให้มันออกไปซ้ายๆนะคะ แล้วก็ระวังอย่าให้ตกน้ำแค่นั้นแหละค่ะ โดยรวมหลุมที่หกนี่ก็เป็นหลุมที่ตีสนุกมากค่ะ หลุมที่เจ็ดนี่ก็เป็นหลุมที่แบบเขาจะใช้น้ำมาอยู่ตรงข้างหน้าให้เรารู้สึกว่าเรากลัวไปเอง แต่ว่าจริงๆแล้วทุกคนตีได้ค่ะ หลุมนี้ก็เป็นตี driver ตรงๆไกลๆไปเลยค่ะ ไม่ยากเท่าไหร่ มันจะมีความยากก็ตรงที่ว่าตอนขึ้นไปพัตต์เนี่ยค่ะ หลุมนี้พัตต์ยากสุดๆเลยค่ะ มาถึงหลุมที่เจ็ดค่ะ หลุมนี้ฝึกความแม่นในเรื่องของการตีเหล็กในระยะ เก้าสิบ หลาสำหรับผู้หญิงค่ะ ถ้าเกิดใครตีแม่นๆมันก็จะตีแล้วไป on เลย หรือว่าถ้าใครตีไม่ถึงมันก็จะเหลืออีกนิดนึงให้เราได้ฝึกชิปได้สำหรับหลุมนี้นี่ก็จะพัตต์ยากหน่อยเพราะที่มันจะเทๆเนาะ เป็นอีกหนึ่งความท้าทายต้องไปลองค่ะ มาถึงหลุมที่แปดค่ะ หลุมนี้ก็คือต้องไดให้มันไกลๆแล้วก็ตรงๆเนาะ มันจะมีอุปสรรคคอยหลอกล่อให้เราตีออกซ้ายบ้างขวาบ้าง ซึ่งแอนก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น แต่สำหรับครั้งนี้นะคะ ก็ตีไปตรงๆได้อยู่ค่ะ แต่ว่าช็อตที่สองก็ต้องคำนวณเหล็กดีๆอะค่ะ เพื่อที่จะให้ตีแล้วไป on ไม่งั้นมันก็จะแบบเหนื่อยหน่อย หลุมนี้แอนพัตต์ได้ค่ะ ถือว่าเป็นหลุมแรกของการพัตต์ที่นี่ที่พัตต์แล้วลงหลุม และแล้วเราก็เดินทางมาจนถึงหลุมที่เก้าค่ะ หลุมนี้เราก็ได้ฝึกซ้อม driver นะคะ ตีให้ตรงๆเนาะมันเป็น dogleg ขวาเนาะเราก็จะตีไปตรงๆก่อน แล้วเราถึงจะไปใช้เหล็กตีเพื่อที่จะไป on ค่ะ อุปสรรคมันก็จะมีว่าตอนที่เราตีไปเนี่ยถ้าเราตีแล้ว shank ตีแล้ว fade นะคะ มันจะออกขวามันก็จะตกน้ำหรือว่าจะมีต้นไปติดอยู่ตรงต้นไม้มันจะมีต้นไม้อยู่สองต้นที่ดักเราอยู่ค่ะช็อตสองมันก็จะเป็นหลุมทรายซ้ายขวานะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะตีกันได้ค่ะ หลุมนี้ก็พัตต์ความยากของการพัตต์ก็ยังคงมีอยู่บ้างนะคะ แล้วแต่มุม โดยรวมที่นี่ก็ยังเป็นที่ที่แบบได้ซ้อมออกรอบอย่างสนุกสนานอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แอนมานะคะ เป็นวันที่ฝนตกไปแล้วเนาะแล้วก็อากาศก็ครึ้มๆทั้งวันเลยนะไม่ถึงกับมีแดดถือว่าเป็นการออกรอบที่สนุกสนานค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านมาแถวสัตหีบก็ลองมาแวะดูนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่ออกรอบแถวสัตหีบนะคะ หรือว่ามือใหม่อยากจะมาลองสนามดู ก็ลองมาซ้อมดูค่ะ แอนว่าที่เนี่ยเหมาะสำหรับมือใหม่เลยแหละ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ